นี่เขี่ยหิมะเก็บผัก โอ้ยใส่รองเท้าดีมาเพื่อนๆเละหมดเลยมันไอ้นั่น มันดินขี้ดิน นี่นะคะ สดน้ำร้อนๆสวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้ามาทำไมมาทำไม เนี่ยอากาศหนาวๆหิมะตกเพื่อนๆต้มมาม่ากินมาม่าต้มยำนะคะนี่ต้มยำทะเลมีกุ้งมีหมึก มีปูเนาะ นี่เดี๋ยวให้แฟนยายกินก่อนเดี๋ยวเราเข้าสวนไปเก็บผักกันแฟนยายก็กินแครอทนะคะ เนี่ยแครอทกับไอเนี้ย ที่ยายทำให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วเนาะนี่ ไปเดี๋ยวไปเสิร์ฟแฟนยายก่อนเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าสวนไปเก็บผักลุยหิมะไปเก็บผักกันนะคะ ได้ยินระฆังไหมเป้งเป้งขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วอยู่ที่0 องศานะคะ ไป เก็บผักหนาวหิมะตกอย่างนี้นะอยู่เมืองนอกนะเพื่อนๆโอ้โห ถ้าได้ผักสดๆกินนะแบบว่ามันแบบเป็นอะไรที่แบบเพราะว่ามันช่วงนี้มันหาผักสดกินไม่ได้แล้วนะไม่ใช่เฉพาะยายนะทุกคนนั่นแหละ แล้วเวลาผักที่เราไปซื้อจากห้างมันก็ไม่อร่อยนะเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรว่ายายก็บอกไม่ถูกเพราะอะไรมันถึงไม่อร่อยยายก็ไม่รู้นะ เหมือนกับว่ามันเก็บไว้นานแล้วหรือว่าเขาปลูกในบ้านผักมันไม่ใช่ธรรมชาติอะนะ เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยนะ ไปเก็บผักชีหน่อยอะไรเงี้ยโอ้ยได้ผักชีก็ สุดยอดยายจะมาเอากะหล่ำดาว นี่เขี่ยหิมะเก็บผัก โอ้ยใส่รองเท้าดีมาเพื่อนๆเละหมดเลยมันไอ้นั่น มันดินขี้ดิน ใส่รองเท้าบูทมันก็หนาวนะแต่ใส่รองเท้า บูทที่เราใช้ทำงานนะมันก็หนาว มันไม่มีหนังหุ้มเนาะ ก็เลยเอารองเท้าดีๆมาใส่แม่ เละหมดเลยต้องไปล้าง โอ้โอ้นี่ ไม่เห็นมาอยู่ข้างบนนี่ อุ้ย โอ้ย โอ้ย อุ้ย มาเคลียร์หาผักชีหน่อยอยู่ไหนผักชียาย นี่ได้ผักชีใส่หน่อยโอ้ยเพื่อนๆแค่นี้ก็อร่อยเหาะแล้ว เนาะ อากาศหนาวๆอย่างนี้ นี่ โอ้ยเย็นมือแล้วนี่เย็นมือแล้ว โอ้ย เอ้ย อึบอึบเอ้ย ไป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 หนาวโอ้ย โอ้ย ไป พอแล้วโอ้ย เละเทะหมดเลยรองเท้ายาย นี่นะคะได้ผักมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆยายกำลังคิดว่าจะต้มสองห่อหรือจะต้มห่อหนึ่งดีเพื่อนๆห่อหนึ่งก็กลัวไม่อิ่มสองห่อก็เยอะนะน่ะจะกินหมดไหม นี่ กุ้งปลาหมึกเอายังไงดีเพื่อนๆ <laughs> ต้มห่อหนึ่งไปก่อนไหม มาเดี๋ยวยายจะเอาพริกเผาใส่ให้มันแดงๆหน่อย มาม่าต้มยำนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวไปเอาพริกเผาอันอื่นดีกว่ามีอีกอันหนึ่ง ห่อเดียวนั่นแหละเพื่อนๆสองห่อเดียว เดี๋ยวมันจะ <laughs> เยอะไป ใส่ผักไปเยอะๆ โอ้ยเนื้อก็ครึ่งหม้อเข้าไปเลย เฉพาะเนื้อก็ครึ่งหม้อเข้าไปแล้ว ไว้อย่างนี้แหละ เอาพอดี ไข่มันตก แตกเลยใส่ซะเลย ถ้ามันไม่แตกก็ไม่ใส่หรอกอันนี้ไข่มันแตกก็ใส่เข้าไป มั่ว ใส่นมไปนิดนึงเพื่อให้มันข้นๆพอ ต้มยำน้ำข้น ไป ดีนะเนี่ยเพื่อนๆต้มถุงเดียวนี่ใส่ผักชีลงไป มันจะอร่อยตรงนี้แหละนี่ แล้วก็บีบมะนาวลงไปอุ้ยนี่ ต้มยำน้ำข้นๆ ไป กินกัน เดี๋ยวเติมพริกหน่อยเดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวค่อยเติม นี่นะคะ ซดน้ำร้อนๆเพื่อนๆเอ้ย มาเพื่อนๆกินกัน <laughs> โอ้ย ปีก่อนนะที่หิมะตกเยอะๆยายยังพาเพื่อนๆไปกิน กลางหิมะเลยเนาะ เมื่อกี้ว่าจะพาไปกินกลางหิมะโอ้ยใจไม่กล้าพอหนาว ปีที่แล้วยังพาไปกินเนาะไปนั่งกิน ปีนี้ไม่รู้เป็นไรหนาว หิมะมันเพิ่งตกใหม่ๆมั้งแบบว่า มันยังไม่ชิน ปีที่แล้วยังพาไปเล่น สไลเดอร์พาไปกิน ขนมจีน <laughs> พาสร้างบ้านหิมะโอ้ปีนี้หนาวดีนะที่ต้มอันเดียวสองอันกินไม่หมดได้เลยดูอันเดียวตั้งเยอะ อร่อย เรามาปรุงรสอีกทีหนึ่งเนาะ ใช้ได้เลย มันไม่ค่อยชัดเนาะ มันสะท้อนแสง แต่อยากให้เห็น วิวนอกบ้าน อร่อยเพื่อนๆ <laughs> เมื่อกี้เห็นมันสว่างสว่าง กำลังบอกว่าจะไปเดินเล่นข้างนอกบ่ ถ่ายคลิปให้ FC ดู เห็นมันสว่างสว่าง มันมืดมาอีกแล้ว ก็เลยไม่ไปละ มันมืดแล้วก็ฝนตกโปรยๆ ตกนิดๆ น่ะ ไม่ตกเยอะหรอก กะหล่ำดาวอร่อย ปู เอา ค่อยกินคนเดียวแล้วปู ค่อยกินคนเดียว ติดใจเลยปูเนี่ย <laughs> จะหมดแล้ว ซื้อมาสองห่อจะหมดแล้ว ห่อหนึ่งหมดไปตั้งนานแล้ว อันนี้ห่อที่สอง เอามากินสองรอบแล้ว ห่อที่สอง มันสดดี มันสดแล้วก็หวาน หวานมากนะ อร่อยเพื่อน นอกบ้านอากาศหนาวๆ ในบ้านนั่งผิงไฟ ซดน้ำมาม่าร้อนๆ อะไรจะฟินขนาดนั้น ขนาดกินในบ้านนะ มันยังเย็นแล้วอะ ไม่ใช่ คือไม่ใช่ว่าเย็นหรอก หายร้อน ยังอุ่นๆ อยู่ ถ้าไปกินนอกบ้านจะขนาดไหนเพื่อนๆ ปีก่อนๆ ไปกินนอกบ้านได้ยังไง ทำไมมันไม่หนาว ถูกใจมากเลยปูนะ หวังว่าไปคราวหน้าจะได้มาอีก หิมะตกวันเดียว พรุ่งนี้ไม่ตก แต่ไม่ตก แต่ว่าจะมืดแบบเนี้ย แต่ไม่ตก แล้วก็มะรืนนี้ก็ตกอีก แต่ว่าตกไม่เยอะ เนี่ยจะตกขนาดนี้ ขนาดนี้แหละ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เฮ้ย เพื่อนๆ ลืมเอาน้ำมากิน ทำเสร็จแล้วก็รีบ <laughs> กลัวมันเย็นหมด <laughs> ลืมเอาน้ำมากิน ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวยายไปเอาน้ำมากินก่อน คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ บ๊ายบาย